สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับผม อ่า อย่างนี้เลยนะครับ คลิปนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมลบหมดเลยนะครับผม ปึ๊บ เบื้องต้นนะครับ ให้เรานำ ภาพโลโก้ของเราขึ้นมานะครับ หรือจะเป็นเทคเป็นอะไรก็ได้นะครับผม ของผมก็มีภาพเป็น dot png อยู่แล้วเนาะ ผมก็ลากเข้ามาใน composition เลยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ใหญ่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อนิดนึงนะครับผม อ่า ผมจัดกึ่งกลาง กึ่งกลาง โอเค เมื่อเรานำภาพของเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราคลิกขวาที่ layer ของรูปภาพของเรานะครับผม ปึ๊บ Pre-compose นะครับผม composition นั่นแหละนะครับผม ทำให้มันเป็น composition นะครับ ก็ผมก็ใช้ชื่อนี้แหละนะครับ ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับผม เป็นค่า default เลยนะครับ โลโก้ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยน ไอคอนตรงนี้จะเปลี่ยนจากรูปภาพจะกลายเป็น composition แล้วนะครับผม โอเค ขั้นตอนที่สองนะครับผม คลิกขวาบริเวณนี้นะครับ คลิกขวาบริเวณนี้นะครับผม ปึ๊บ new ขึ้นมา solid solid นะครับผม ผมก็ใช้ชื่อนี้แหละ และสีผมก็เป็นสีขาว โอเค ทันผมอยู่นะ โอเค สร้าง solid นะครับ ขั้นตอนที่สอง ปึ๊บ ให้เรามาที่เครื่องมือนี้ด้านบนนะครับผม rectangle tool นะครับ หรือเครื่องมือวาดสี่เหลี่ยมนั่นแหละนะครับผม กดเลย ปาบ ให้เราวาดสี่เหลี่ยมลงไป ขนาดก็แล้วแต่เราเลยเนาะ เราอยากทำแสงขนาดเท่าไหร่นะครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม วาดแสงเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราเปลี่ยนเครื่องมือจากวาดมาเป็นรูป ลูกศร selection tool นะครับผม ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปปรับ เดี๋ยวเรา เรา เราเลื่อน cursor ของนี้ให้เรามาวินาทีที่ศูนย์ก่อนเนาะ ให้เลื่อนมาวินาทีที่ศูนย์ก่อน ของทุกท่านอาจจะเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับผม โอเค เราเปลี่ยนเครื่องมือเป็นลูกศรเรียบร้อยนะครับผม ให้ double click ที่ตรงมุม double click ตรงมุมนี้ ปึ๊บ เห็นไหม สี่เหลี่ยมมันจะเปลี่ยนนะ สี่เหลี่ยมมันจะเปลี่ยนลูกศรเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบหมุนได้เห็นไหมครับ ผมก็หมุน เดี๋ยวเอามาไว้ เอามาไว้ตรงนี้เนาะ เป็นจุดเริ่มต้นของแสงเรานะครับผม อ่า ผมเอาไว้ตรงนี้จุดเริ่มต้นนะครับผม ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไป ให้มาคลิกย่อย ย่อยที่ layer ของ Solid นะครับผม ย่อยตรงนี้มา ย่อยอีกในหัวข้อ Mask เนี่ยนะครับผม ย่อยลงมาอีก Mask หนึ่งเนี่ย เราจะเห็น Mask Path คลิกเลย คลิกตรงนาฬิกาด้วยนะครับ คลิกตรงนาฬิกาด้วยเนาะ คลิกตรงนาฬิกาด้วย แล้วเราก็มาเลื่อน ให้เอามาชี้ให้เป็นลูกศรสีดำอย่างนี้เนาะ แล้วมันจะเลื่อนได้ อ่าแต่เดี๋ยวค่อยเลื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมผมลืมนะครับ ให้ไปวิให้เลื่อนตรงนี้นะครับไปที่วินาทีที่เราต้องการก่อนจะเร็วหรือจะช้านะครับผมผมไปที่ วินาทีที่หนึ่งพอนะครับหนึ่ง second นะครับผม วินาทีที่ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับวินาทีที่หนึ่งนะครับผมก็จะลากมันไปจุดสิ้นสุดของผมนะครับผมก็เอามาชี้ตรงเส้น แล้วผมก็ลาก มาไว้ตรงนี้ อ่านี่คือจุดสิ้นสุดนะครับผม Composition ผมแค่สองวินะเดี๋ยวผมจะลองสั่งสั่งมา run ดูนะครับผม โอเคถ้าได้อย่างนี้ถูกต้องถ้าได้อย่างนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวย่อนี้ก่อนเราเสร็จแล้วนะตรงนี้เราจะเห็นตุ่มสองตุ่มนี้เนาะตุ่ม keyframe นะครับผมเห็นไหม เราย่อมาก่อนย่อมาก่อน ให้เรา duplicate layer นี้อีกหนึ่งอันนะครับโดยการใช้ Ctrl D นะครับผม Ctrl D นะปึ๊บมาอีกอันนึงแล้วนะครับผมเลื่อนมาไว้ด้านบนหนึ่งอัน มาไว้ด้านบนหนึ่งอันนะมันจะคล่อมเห็นไหม ตัว solid อยู่ตรงกลางนะครับผมทีนี้ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับถ้าท่านใดไม่เห็นนะครับให้มาปรับโหมดตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม หรือว่าถ้าไม่เห็นอีกให้มาติ๊กตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ออกไปนี่เนาะให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น อัลฟาตรงนี้นะครับผมปึ๊บ เห็นอะไรไหมฮะเดี๋ยวผมสั่งรันหนึ่งรอบนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาเสียงเข้ามา เสียงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเข้ามา ผมลองสั่งรันอีกหนึ่งรอบ เฮ้ยเข้าท่าอยู่เด้อเข้าท่าอยู่เด้อเห็นไหม สุดท้าย <laughs> สุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะให้แสงเราเนี่ยมันเบลอเบลอขอบหน่อยเนาะเบลอเบลอขอบหน่อยนะครับโดยการมาคลิกที่ layer ของ Solid ตรงนี้นะครับผม ไอ้ยาผมทำมาตั้งนานมันบังไหมเนาะ มาที่หัวข้อ Mask Feature ตรงนี้นะครับผม ปรับมัน เดี๋ยวนะ ปรับมัน อ่าลองเลื่อนดูนะครับเลื่อนดู ประมาณนี้นะครับผม ผมเลื่อนไปทางด้านขวามือเนาะ โอเคนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำแสง ฟิงฟิงฟุ้งฟิงผ่านโลโก้ของเรานะครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ